โอ้ย ติดอย่างนี้เหรอ
ติด ที่ตะกี้เหอะเนี่ยตนาแล้วฟันเหอะลงหน่อย ถ้าบ่ฟันเหอะลงปากบ่อยู่เดี๋ยว เราก็ได้ใส่ดัง
อืมครับ น้ำลึกจังเว้ยที่
ลึกแล้วเนาะนี่เราให้เขาจกขึ้นมาบ่ลึกจังหรอ
เนอะ
เบิ่งได้ขี้ข่วยบ่มีนะ ถ้าเลิกหลายขี้ข่วยต้องสูงสูง
อืม
ไม่ค่อยได้
โอ้ทางนี้ยังไม่ได้จกมาใช่ไหม
เออ
บ่
อืม ไปจกมาได้ มันใกล้กระจกน้อยเดียวนี่ใกล้กับห้องเหนียงละเอ็น นี่เดียว ทางใต้ฝ่ายไปอีกไม่ได้จกแล้ว
อ๋อไอ้ปลายังดึงนะ
ใกล้บ้านตานี่ โอ้ยจะมากินยำไดมันทำมาเพื่อทำกินปลา เมื่อนั้นมานั่งบ่ายสองโมง พอสี่โมงครึ่งอุ้ยมุ่นอันนี้
อืม
กินแล้วมื้อนี้อยากมาเลยเบิ้งก็เลยมา
ได้ได้หลายก็ได้หลายจังอยากมาเจอมือจังสั้นน่ะ
เออมันก็บอยายเที่ยวมาตั้งจุนาก็หาเจอมื้อเดียวนะ
เนาะ
เพียงนั่งอยู่ที่กองน้องให้ก็ขึ้นอยู่อย่างดึงเอาดึง
อืมครับ
นี่นะบ่เลย ตัวใหญ่อยู่เนี่ย ตกติดยอเขาบ่
โอ้ปลาสร้อยรุ่นเดียวกันเบิดกว่า
อืมถ้าตัวเท่านี้ดึงมาขึ้นเดี๋ยวมันดึงเขาลงห้วย
อืม
มันแห้งหลายยายได้ไปตีตัวมันนั่นน่ะ
ครับ
โอ้เป็นอะไรเอาขึ้น ปลาดุกปลาคอก็บ่แห้งเข้าปลาสร้อยปลาสร้อยแห้งขนาด
ครับโอ้ย
ดึงมากมาก กิน
ดึงแล้วมันสะบัดดิ
เออสามตัวนั่นน่ะสามตัวสี่ตัวนี่แต่ถ้าเอาไข่ร้อนทอดพวกจีนดู ไข่แล้วนะ
ปลามันไข่เด้นั่นเนี่ย
เออ
กำลังตั้งท้อง
ตาตาบ้านยายว่าไปติดมันมาให้อย่างแม่มันฉัน
เอ้าสางถาบเนาะ
เออไปติดอีง้อเขาอะไรก็ดีอีกเว้ย บ่พูดลงคนที่ว่าป่าไปแซ่บตอนไข่ เนื้อมันบ่อะไร
ก็แซ่บอยู่แซ่บไปพอกันนะ
โอ้ยอีบ้านน้องได้กินทอดนี่ก็ดีอ่ะ
ครับ
มีแนวโน้มมาที่ท่วมทั้งหลงแค่บ่ได้ปีนี้
บ่รู้
ยายยายที่ได้ไปติดป่านะ
อ้าวอย่างเนาะทีนี้
ติดในน้ำติดแต่มันหรือได้มือละกระติกนี่นะโอ้
เนอะ
ติดป่าในนานะได้มือละกระติกนี่นะ กระติกทางท้องยางหลงให้
ครับ
ป่าตะเพียนไปเท่
อืม ตะปวดนั่นเหรอ
แบบได้แห้งได้มือละกระติกเต็มนี่
ครับ โอ้ตัวเท่านั้น โอ้ สิบ
มันขัด
สิบห้าตัวก็เต็มแล้วนะ
เนี่ย ปลาหลดปลาอย่างปลาน้ำน้ำไม่หลายปลาเนาะ แต่มัน
ครับ
เมื่อไหร่บ่มีพริกเก็บติดแม่งเด็ดนะ เดี๋ยวเขาจ้างเก็บพริกก็ได้ บ้านอยู่ไหน
โอ้ผมอยู่สำเรา
มาไกลแท้
โอ้ยก็บอกไกลเท่าได้
บ้านหัวหน้าเราที่บ้านนากระติกนี่นั่นมันก็ใกล้ๆบ้านตะนางนั่นต้น
ผมอยู่ส้มเราผมเป็นหัวหน้าเราครับ
ไปส้มเราสิ ใกล้บ้านมาลังตะดุมบ่
หึ
ใกล้บ้านมาลังตะดุมบ่
ดุน
ผมขึ้นข้าวนะไม่ไปนี่
ไม่รู้จักครับผม
ไม่รู้จักกันสิ
ครับ อยู่คนละคุ้มกันนะ
ตะดุมที่มีลิงขึ้นมาข้าวนะเห็นตายแล้ว อยู่คุมทางปากทางหรือคุมใน
ในครับ เส้นในเส้นอนามัย เส้นโรงพยาบาลตำบล
นี่ก็รู้จักกับเมียแจ็คแล้ว แจ็คไปได้เมีย แจ็คไปเรียน แสดงว่าไป ยายเนี่ยมันมันไปเล่นดิ มันทางก้มเราทางนั้นไปทางไปทางบ้านแสงดาวอย่างขึ้นบนตรงนี้
โอ้คุณตานเดียวครับ
นั่น นั่นติดคอนกรีตเนาะ
ครับ
ยายบ่ได้ไปทีนี้ทุกปีก็ไปอยู่ ตอนน้ำท่วมอะไร
เอามันตกขึ้นจากครั้ง
เหมือนขึ้นอยู่เลย
อืม
ก็น่าจะติดนะเอาต้นไป นี่ที่นี่คือตรงไหน ติดป่าน้อยมาเล่นเนี้ย
ปลาน้อยหน่อย
อืมเอาว่างกันมันก็เลย เอาว่างก็ประมาณ
อืมติดไหม
เอาว่างหลายไม่หลายป่าน้อย โอ้ย กินขึ้นสักที
อืม
นี่มาขึ้นเหรอ
มาเล่นเยียนะนะ
นี่ป่าน้อยมาเล่นเนี้ย ยายที่เขาเย็นยันมาเดี๋ยว
โอ้ มันโดดน้ำเยีย
จะกินเขาที่นี่เขาเยอะ จะหาข้าวลงมาจะข้าวกับเขา
โอ้ ปลาคอใหญ่
อ๋อได้ดึงขึ้นแค่นั้น ลอยมาเกาะ อ๋อเขาน้อยมาเกาะอี ท่วมทางสีสะอาดท่วมไหลแบบว่านะ
เอ้ผมก็บ่ได้ไปเห็นเด้อครับ บ่ได้ออกไปได้เลย ออกไปวังหัน ไปไปคาตั้งกล้องก็เสีย โอ้จากใครรัก
คนรวยเยอะ
จากเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
เด็กน้อยขี่ม้าขี่ช้างก็ไหลบนโอ้
เออ
แต่วุ่นวุ่น พากันหลับกันนอน
เป็น อันใดจังสิเบิด
มันเบิดบ่เป็นบอกว่า
เฮ้อบ่เป็นดอก คนใหญ่คนโตน่ะมันพา
ที่ตัวว่างเลยก่อนที่ตัวว่า ไอ้อะไรกันนะเลือกพระทักษิณที่จะปราบยาเสพติดให้หมดเลยที่
<laughs>
ว่ามันไม่เป็นจริงหรอก
บ่เป็น
ขึ้นอย่างจริงเลยป่าน้อยมาเล่นเนี่ยนะ ถ้าเด็กเหมือนกันมันจะว่าออกกันนี่ ตอนนี้เป็นข้ามคน มันเป็นแรกเงียบที่รี
เอากัน
มันเงินมื่อนี้พากันได้แบบนี้
สิบ่ได้อยู่ติเขาว่ามันมีอยู่กลุ่มหนึงเขาว่าที่สิได้เงินสดบ่ก็
กลุ่มที่มีบัตรนะบ่ยายยายอยู่คนนึงยายก็รวมอยู่ในกลุ่มเนี่ย
บ่
ที่ที่รูดบัตรสวัสดิการกัน ยายก็เป็นอุ้ย
อืม
มันขึ้นเอียงปลาใหญ่เริ่มมาแล้วนะ เอ้ยทำไมไม่ขึ้นนะทำไมไม่ขึ้น ปลาก้อยใหญ่ก็ขึ้นยากถ้าข้อนี้โอ้โห
ครับ
ยาก ได้แต่ข้อนี้นะเนี่ย กันเป็นมือบ่ขึ้นอีเด็ดเด็กน้อยนั้นเอา
อืม
เอาขึ้นเปลี่ยนเบ็ดลงใหม่แล้ว เดี๋ยวนี้
ถ้าได้จังแล้วเนาะ
มาเริ่มเข้าแล้วค่ะ ไปทำอะไรก็ดึงมากินก็ไปกิน ข้างนอกมันก็เยอะ รู้ปัก เอาดึงขึ้นมาฉันเบิ่งแต่โตดู นี่บ่เด็กน้อยแถวบ้าน
หึ
เด็กน้อยที่มาที่ตานี่มีบ่
โอ้ย บ่อยากสิเว้า
ว่าแต่ ว่าแต่เด็กน้อยบ้านยายมีห้องงอก
โอ้คือกัน
อืม พ่อพ่อ กัน
ไปว่าผู้อื่นคนใกล้โตเลยนะ
เออดี พี่น้องยายเนี่ยคือกัน
อืม
มันบ่
อยากเว้าดอก
มันก็ดูสิชอบตัวถือกันแถวบ้านนี้คือบ่เลิกกัน นี่ต่างพอไปซื้อเข้า เอาไปแหบท่านเดียวพี่น้องยายนี่
อืม คือกันนะ มีลูกมีเต้าแล้วแทนที่สิโอ้ย
เวลาหลานบูกินไปขอผู้นั้นผู้นี้ โอ้โอ้โอ้เหี้ย เขามาตกป่างที่บ่มาแล้วเนี่ย นอนนอนอุดพูดอยู่บ้าน
ครับ
ไปติดป่าน้ำค่อยบ่บ่มาแล้วเว้ย นอนหุง นอนหุงอยู่บ้าน เวลาไปรับจ้างก็ยังมาได้ตังค์ไปซื้อแล้วเข้า
แต่แนวเดียวนะ
คือบ่ขึ้นกับยา กินไปทำยายแท้เออ คือเครื่องนี้เราไม่ได้ฝาฮอตโต ปลาพ่อกู พูดคน
ฝนนะครับ
เวลาไปคนบ่มาตกกินเลยนะ เมื่อกี้ทางไม่ได้ไหนอยู่ข้างนอก
ก็มีคนแนะนำมานะครับ คนไปตกบุ้งบุ้งตกเป็ด หาพุ่งหาปลา
ทางมันลำบาก
ก็แนะนำมาก็ก็มาเขาอยากได้งานเขาก็มานะ
ทางมันลำบาก
เอาสิบ่ให้เห็นจักหน่อยได้ติ
เพราะว่าเห็นตัวไหนก็ปิดจริงๆ ขึ้นมาให้เห็นโต๊ะโต๊ะ มันเป็นหลังนี้หรือเปล่าทำไมมันไม่ได้กินดีก็ได้ ผู้เย็นเป็นไหนทางคุณอ่ะ
ก็พอได้กันอยู่ครับ
เข้ามาหลง
คือคือกันนี่นะ บัดได้บัดบ่ได้
พันบาทบ่ได้ก็ยัง พันบาทบ่ได้หลายก็บาทได้
เสียงหยังเสียงน้ำติ
อืมผม ผมดูผมเป็น ที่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  ที่ห้องหญิงที่ได้กิน ดึงดึงกินเลย
อืมอันนั้นนะต่อเส้นนะ
ไม่ที่แบบมันตกเลือดไหมถ้าตรงนี้มันดึงเลือดที่แบบ
ครับ
ติดตา
อืมอืม
ตรงนี้มันติดแล้ว
ไปครับเดี๋ยวผมไปก่อน
ได้ก็ดีเราไปเรื่อย
<laughs> มื้อ มื้อหน้ามาเห็นอาจสิได้เห็นตัวใหญ่
ๆโอ้แค่ปลาตะเพียนเป็นโลก็มี
ๆครับขอบคุณหลายๆครับ